ต่อไปเราจะพูดถึงในเรื่องของนะกราฟในพิกัดเชิงขั้วนะกราฟในพิกัดเชิงขั้ว ก่อนหน้านี้เราพูดถึงจุดจุดเดียวนะเรามีเรามีเรามีจุดเชิงขั้วเรามีเส้น นะเส้นแกนแกนเชิงขั้วมาให้เราบอกพิกัดของจุดได้ นะสแกนได้บอกตำแหน่งได้ทุกอย่าง นะแต่ว่าจุดเปล่าๆมันมันก็มีข้อมูลแค่อันเดียวนะมีข้อมูลแค่เล็กนิดเดียว นะไม่ได้ให้เห็นภาพรวมฉะนั้นเราก็เลยใช้กราฟ นะใช้กราฟดูว่าถ้าเกิดมีชุดของจุด หรือมีเส้นโค้ง นั้นที่สร้างด้วยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันจะนะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะมาทวนก่อนว่าตอนเราวาดจุดในพิกัดฉากคืออะไร อย่างเช่นเราจะเขียน y เท่ากับ x กำลังสองเนี่ย ในเวลาเราเอาเอา y เท่ากับ x กำลังสองไปใส่ในกราฟเนี่ยถามว่ากราฟมันทำอะไรให้เรา นะสิ่งที่กราฟทำให้เราก็คือ มันก็ลากมันก็สร้างแกน x แกน y ขึ้นมา แล้วก็กำหนดจุดทั้งหมดที่เป็นไปได้ ในสมการนี้ อย่างเช่นจุดนี้ในจุดนี้คือจุดที่เท่าไหร่ ศูนย์ ศูนย์ เพราะว่า x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ แทนค่า x เป็นศูนย์ลงไปในสมการได้ y เป็นศูนย์ ฉะนั้นจุดนี้ก็เลยเป็นจุดใน ฟังก์ชันนี้และจุดอยู่บนกราฟนี้ หรือจุดนี้นะถ้า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง ถ้า x เป็นสอง y เป็นสี่ ถ้าเกิด x เป็นสาม y เป็นเก้า เนี่ยพวกนี้ก็คือจุดที่อยู่บนกราฟนี้ทั้งหมด แต่ว่าจุดมันก็ไม่ได้มีแค่จำนวนเต็มทั้งหมด นะมันมีจุดที่เป็นจำนวนจริงทั้งหมดเลย นะเช่นถ้าเกิดมีคนให้ค่าเรามาเป็น ศูนย์จุดสี่ อย่างเงี้ย ถ้า x เป็น ศูนย์จุดสี่ ถามว่าหา y ได้ไหม มันก็มันก็หาได้ใช่ไหมก็เอาไปกำลังสองก็จะได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ดังนั้นจุดเนี้ยนะ x เป็น ศูนย์จุดสี่ y เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็เป็น จุดที่อยู่บนกราฟนี้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์รันให้มันก็จะหาจุดทั้งหมดที่เป็นไปได้ จริงๆก็ไม่ทั้งหมดหรอกแต่ว่ามันละเอียดพอที่ตาเราจะจับไม่ได้ นะมันละเอียดมากพอที่เราจะเห็นเป็นเส้นต่อเนื่องกันไม่เห็นช่องว่าง อันนี้คือสิ่งที่คอมทำให้เรา แต่ว่าแต่คนเราทำไม่ได้ถูกไหม บางครั้งเราอาจจะไม่มีคอมพิวไม่มีเครื่องคิดเลขหรือเราอาจจะอยากแค่อยากได้แค่รูปกราฟคร่าวๆอ่ะเราไม่ต้องการจุดทั้งหมดให้มันสวยๆ ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำมือได้ไง แต่ถ้าเกิดจำได้ตอนที่เราพูดถึงพิกัดฉากหรือสมการอิงตัวแปรเสริมก็ตามนะที่เพิ่งเรียนไปเมื่อสองคาบก่อน เอาจริงๆต้องคาบก่อนเราบอกเราบอกว่าถ้าเกิดเรามีเริ่มจากนี้ก่อนเรามีสมการนี้มาให้ ขั้นแรกก็เลือกนะเลือกตัวอย่างมาก่อน เลือกตัวอย่างมา ตัวอย่างก็คือเลือกค่า x มาบางค่านะที่ ที่คำนวณง่ายๆ เช่น x เป็นลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆแกน y นะมันดูเป็นค่าเล็กๆพอจะหาค่า y ก็ ทำไมก็ใช้ตามฟังก์ชันที่เขาให้มา น่าจะกำลังสองลบสองกำลังสองก็เป็นสี่ ลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งศูนย์กำลังสองเป็นศูนย์หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งสองกำลังสองเป็น สี่ ก็ได้ค่า y มาชุดหนึ่ง และหลังจากนั้นเราก็เอาค่า x y เนี่ยมาทำอะไร มาทำเป็นจุดบนกราฟ นะก็จะเป็นจุด x ลบสอง y สี่ เป็นจุด x ลบหนึ่ง y หนึ่งเป็นจุด x ศูนย์ y ศูนย์และเป็นจุด x หนึ่ง y หนึ่งเป็นจุด x สอง y สี่ ก็ได้มาห้าจุด ถ้าเกิดเราห้าจุดนี้ไปพอตในกราฟดู เดี๋ยวขอวางข้างล่างแล้วก็เล็กๆหน่อยแล้วก็จะได้จุดประมาณนี้ขึ้นมาใน x ลบสอง y สี่ x ลบหนึ่ง y หนึ่ง x ศูนย์ y ศูนย์ หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สี่ อันนี้คือการ ขอใช้คำว่าลงจุดไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์นิยามเต็มๆแล้วลงจุด ก็คือหยิบจุดมาเป็นตัวอย่างบางตัวแล้วก็เอาไปลงในกราฟ ซึ่งเราบอกว่าอาจจะบอกว่ามีเวลาทำแค่นี้ก็ได้แค่ห้าจุดนะแต่ว่าก็อย่างน้อยก็พอเห็นคร่าวๆเลยนะว่าหน้ากราฟมันมีหน้าตาเป็นยังไง ในอย่างอันนี้ก็จะเห็นว่าแนวโน้มมันก็เหมือนกับว่ามันวิ่งลงมาแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไป วิ่งลงมาแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไป อันนี้คือการลงจุดนะห้าจุดให้พอเห็นภาพ หรือถ้าเกิดเรามีเวลามากพออาจจะลงสักเจ็ดจุดเก้าจุดสิบจุดก็ได้ จะเลือกเอา อันนี้คือการลงจุดในพิกัดฉาก นี่ถามว่าเอ๊ะแล้วในพิกัดเชิงขั้วมันทำยังไง มันทำเหมือนกันได้ไหม และก่อนอื่นถามก่อนว่าเอ๊ะไอสมการเชิงขั้วที่เราดูมาข้างบนเนี่ย นั้นมันมีรูปแบบทั่วไปอย่างไรบ้าง ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนนะปกติเวลาเราเขียนเอ่อจริงๆสมการเขียนอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าสมการที่ใช้บ่อยแล้วก็อย่างที่เห็นในเว็บไซต์นะเว็บไซต์มันจะรับแค่รูปแบบเดียวก็คือ มันต้องเป็นรูปแบบนี้ ต้องเป็นรูปแบบนี้ ฝั่งซ้ายมันคือ r นะมันคือค่า r รัศมีเนี่ยตัวเดียว ส่วนฝั่งขวาอันนี้มันคือความหมายมันคือเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชัน ใน ตัวแปร เซตา อันนี้มันชื่อเป็นชื่อฟังก์ชัน นะเช่นเช่นเราจะบอกว่า r เท่ากับเซตาอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันแล้ว นะฝั่งซ้ายมี r ตัวเดียวฝั่งขวามีฟังก์ชันของเซตา นั่นหรือ r เท่ากับ sin เซตา อันนี้ก็เราก็เห็นบ่อยนะจากตัวอย่างข้างบน หรือ r เท่ากับ สามลบ cos เซตา อันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะมันก็ยังนับว่าเป็นฟังก์ชันในตัวแปรเซตา มันจะบวกลบคูณหารค่าคงตัวก็ได้นะไม่มีใครว่า นะเงื่อนไขเดียวที่เรา สนใจก็คือฝั่งซ้ายมันมี มันมีแค่ r แล้วก็ฝั่งขวาเป็นฟังก์ชันปกติทั่วไป ถ้าเกิดให้โจทย์ถ้าเกิดให้ฟังก์ชันรูปแบบนี้มาเราก็จะสามารถวาดกราฟ ในเชิงขั้วได้ ตามปกติ สมมติว่าอ้าวเส้นไหน สมมติว่านะสมมติว่าโจทย์เขาให้มาเป็น r สีแล้วกันดี นี้แล้วกัน r เท่ากับ เอ่อ sin เอาโคไซน์ดีกว่า ในสไลด์จะเห็นจะเขียนเป็นไซน์แต่ว่าจริงๆโคไซน์คำนวณง่ายกว่าลองโคไซน์ดูก่อน แต่ถ้าเกิดเราเขามีฟังก์ชันมาให้ครับแล้วให้เราวาดกราฟจะทำไง เราจะหาความสัมพันธ์ของมุมกับรัศมีอย่างไร ก็เหลือบไปดูทางซ้ายนั้นเหลือบไปดู ส่องสายตาเข้าไปดู ก็จะเห็นว่า นั้นเราสามารถทำตัวอย่างได้คล้ายๆกัน ขั้นแรกก็คือเหมือนเหมือนเดิมก็คือถ้าเกิดเราใส่ไปในเครื่องคิดเลขมันก็จะหาให้เราได้ นะแต่สมมติว่าเราทำไม่ได้หรือว่าเราอยากทำด้วยตัวด้วยมือก่อนเพื่อให้เข้าใจว่า ในเวลาเราอ่านกราฟจะอ่านยังไง งั้นก็เลือกตัวอย่างมาก่อน เลือกตัวอย่างจุดมาก่อนในที่นี้คือเลือกตัวอย่างเป็นค่าเซตา และเลือกเป็นค่ามุม เพราะว่าเออลืมลืมบอกคำนี้ไปในที่นี้เซตามันเป็นตัวแปรอิสระ เป็นตัวแปรอิสระ อะไรคืออิสระ อิสระก็คือให้เราให้เซตาเป็นอะไรก็ได้ เป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าบวกลบคูณหารเป็นจำนวนจริงเป็น square root นั้นเลือกได้หมด แต่ r เนี่ยมันเป็นตัวแปรตาม เราไม่ได้มีอิสระในการเลือก r ต้องเซตามาก่อน แล้วถึงจะคำนวณเพื่อหาค่า r ต่อได้ แล้วเวลาเราเลือกตัวอย่างก็เลยเลือกเซตาได้เลือก r ไม่ได้ ลองทำดูให้มันเหมือนฝั่งขวา ก็ต้องเลือก r ก่อนแล้วเอ้ยต้องเลือกเซตาก่อนแล้วก็ แล้วก็ถึงจะหาค่า r ได้ แล้วก็จะกำหนดเป็นจุดเชิงขั้วได้ แล้วทำสามขั้นตามเดิมเลย ก่อนอื่นเซตาเอาอะไรดี เอาเป็นลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองได้ไหม ก็ได้เหมือนกันจริงๆก็จริงๆก็ไม่ผิดนะแต่ว่าจะสังเกตว่าอย่างโจทย์ข้อนี้มันมันเซตามันคือมันคือมุม และมุมมันอยู่ในฟังก์ชันโคไซน์ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะต้องไปคำนวณโคไซน์ลบสองโคไซน์ลบหนึ่งนี่ ลำบากเลยเนอะนึกออกนึกตามนึกภาพตามไม่ค่อยออกเลยอะไรคือโคไซน์ลบสองลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยจะหยิบคล้ายๆกันแต่ว่าจะแปลงหน่อยก็คือเป็น นะลบสองเหมือนกันแต่ว่าเป็นลบสองพายส่วนหกแทน ลบสองพายส่วนหกแทน เพื่อให้เห็นเป็นค่ามุม อันต่อไปก็เป็นลบพายส่วนหก แล้วก็ศูนย์ แล้วก็พายส่วนหก แล้วก็สองพายส่วนหก ในที่นี้ก็เราหยิบมาห้าจุดนะเป็นตัวอย่าง ถามว่าทำไมต้องเป็นจุดประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตเลขดูจะเห็นว่าเรา เหมือนกับเริ่มจากจุดที่ลบก่อนแล้วก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวทีละก้าว แล้วค่อยๆหมุนไปทีละทีละมุมเท่านี้เท่านี้เท่านี้ โดยที่ปริโดยที่ค่ามุมก็คือเป็นพายส่วนหก เรเดียน นะหรือว่าสามสิบองศา นะหมุนไปทีละสามสิบ สามสิบ สามสิบเหมือนกับสแกนดูอะสแกนดูว่า มีจุดไหนอยู่ตรงนั้นบ้าง แต่ว่าใส่ดอกจันไว้หน่อยหนึ่งว่าจริงๆเอาเลือกค่าอื่นก็ได้ไม่ไม่ไม่มีกฎตายตัว แต่ถ้าถ้าเกิดโจทย์เขาให้มาก็ทำตามจุดที่เขาเลือกมา แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเอง นั้นเราไปเจอฟังก์ชันใหม่แล้วเอ๊ะอยากจะศึกษาด้วยตัวเอง นั่นก็อาจจะลองเช่นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง นั่นหรืออาจจะเริ่มที่ศูนย์ก็ได้นะบางทีมันเริ่มที่ศูนย์มันจะ make sense กว่า นั่นก็อาจจะเป็นสมมติศูนย์เป็นพายส่วนหก สองพายส่วนหก สามพายส่วนหก สี่พายส่วนหกเช่นเนี่ย นั่นก็ได้ก็มาห้าจุดหกจุดแล้ว แต่เลยถ้าเกิดไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันเต็มเลยก็ได้ นะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าหกไปเลยนะเอาให้มันครบ หกพายส่วนหกนะซึ่งก็คือพายแหละ ก็ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวบางทีเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะสามสิบองศามันเล็กไป นั่นก็อาจจะเป็นทีละเท่าไหร่ สี่สิบห้าองศาก็ได้ นั่นก็เริ่มจากลบสองพายส่วนสี่ก่อน แล้วก็เป็นลบ พายส่วนสี่ แล้วก็ศูนย์แล้วก็พายส่วนสี่ พายส่วนสี่ นั่นก็ได้ อยู่ที่ว่า หน้าตาเป็นอย่างไร บางทีเราอาจจะทำแล้วปรากฏว่าภาพไม่สวยก็ได้ แล้วก็ต้องลองเปลี่ยนจุดดู เนี่ยไม่มีคนไหนตัว สมมติข้อนี้เราเลือกมาแล้วเราเลือกค่า มาหกจุดตามนี้แล้วแล้วเลือกมุมมาหกมุมแล้ว ทีนี้จะหาค่า r ยังไง ก็หาได้ด้วยการใส่ในฟังก์ชันที่เขากำหนดมาให้ อย่างแรกนี้ถ้าเกิดให้มุมเป็นสองพายส่วนหกแล้วค่า r ก็จะเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นโคไซน์ของลบสองพายส่วนหก เมื่อกี้ลืมพูดคำว่าลบมุมคือลบ สองพายส่วนหก แต่ค่า r ก็จะเป็นโคไซน์ของลบ สองพายส่วนหก ที่ถ้าเกิดกดเครื่องเลขดูถูกต้องก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง เดี๋ยวค่อยทำต่อเอาอันนี้ให้จบก่อนให้มันเหมือนกันก่อน ต่อไปก็หาโคไซน์ของลบพายส่วนหก ได้เท่าไหร่ รูทสามส่วนสอง ถ้าเกิดใครนับนิ้วเป็นหรือว่าใครนึกภาพวงกลมออก แต่ไม่ออกไม่เป็นไรก็กดเครื่องคิดเลขได้ ต่อไปโคไซน์ของศูนย์โคไซน์ของศูนย์คืออะไรศูนย์หรือหนึ่ง คือหนึ่ง ลองนึกภาพตามดูมีถ้าเกิดมีวงกลมนี้มุมศูนย์คือชี้ไปทางขวา โคไซน์คืออะไรโคไซน์คือพื้น นี่คือแนวนอน ถ้าเกิดชี้ไปทางขวาแล้วแนวนอนมันมีความยาวหนึ่ง ก็ตอบหนึ่ง ก็ทำให้หมดนะก็โคไซน์ของพายส่วนหกก็จะเป็น รูทสามส่วนสอง แล้วก็สุดท้ายโคไซน์ของสองพายส่วนหก ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง นะครบแล้วห้าจุด ทีนี้ต่อไปก็คืออะไรต่อไปก็คือเอาค่าเนี่ยเอาค่า r กับเซตาเนี่ยมาพลอตเป็นจุดในกราฟ จุดแรกก่อนนะจุดแรกคือบอกว่า จุดแรกที่เราหามาได้ตอนแรกคือบอกว่า r เป็นหนึ่งส่วนสอง เซตาเป็นลบสองพายส่วนหก แล้วก็ต้องไปที่อะไรไปที่กราฟเชิงขั้วก่อนนะ แล้วก็เนื่องจากเราใช้ สูตรนี้ฉะนั้นก็ วัดกราฟประมาณนี้มา แล้วก็ถ้าเกิดใส่ใส่ใส่ป้ายเข้าไปด้วยให้เห็นง่ายขึ้นก็จะเป็นนี่ ลบสองพายส่วนหก ไม่ไม่ต้องเซตาแล้วกัน นะพายส่วนหกลบพายส่วนหก ศูนย์ แล้วก็จะเป็นพายส่วนหกแล้วก็เป็นสองพายส่วนหก นี่คือห้ามุมที่เราเลือกมา ทีนี้ค่า r ก็ก็ก็วาดตามนั้นเลย อย่างเช่นจุดแรกนี้ก็คือเส้นล่างสุดนั่นคือเส้นนี้ ค่า r เป็นหนึ่งส่วนสองก็แปลว่า ก็แปลว่าเป็นหนึ่งส่วนสองก็ก็จุดมาจุดหนึ่งสมมติเป็นจุดนี้แล้วกัน ก็ได้แล้วนะหนึ่งจุด ในจุดที่อยู่บนกราฟหนึ่งจุดแล้ว เอาวาดเป็นวงกลมหน่อยแล้วกัน สมมติว่าอันนี้คือวงกลมหนึ่งหน่วย เราจะได้เห็นสเกล r เป็นหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่ง นะครึ่งทาง ก็อยู่ตรงนี้ แล้วต่อไปจุดต่อไปก็คือจุดที่ค่า r เป็นรูทสามส่วนสอง แล้วก็ค่ามุมเนี่ยเซตาเนี่ยเป็นลบพายส่วนหก รูทสามส่วนสองกับลบพายส่วนหก ก็แปลว่าหมุนเป็นมุมนี้ก่อนแล้วหมุนเป็นมุมลบพายส่วนหกก่อนแล้วก็เดินไปเป็น ระยะทางเท่าไหร่รูทสามส่วนสอง จริงถ้าถ้าเกิดจะเป๊ะก็ลำบากนะแต่อ่ะอันนี้ จิ้มมาให้ให้ว่าประมาณนี้ และนี่คือจุดที่สองที่เราลงไปในกราฟนี้ แล้วก็ทำซ้ำให้มันครบนะอย่างที่สามก็คือ r เป็นหนึ่งมุมเป็นศูนย์ จุดไหน r เป็นหนึ่งเซตาเป็นศูนย์ จุดนี้ และจุดนี้ พอดีเลยเห็นไหมมันคือจุดตัดระหว่าง มุมศูนย์แล้วก็รัศมีหนึ่ง เซตาเป็นศูนย์แล้วก็ r เป็นหนึ่ง ก็ได้อันนี้แหละแล้วก็ก็เหลืออีกสองอันก็ทำให้มันครบ รูทสามส่วนสองกับพายส่วนหก คือตรงไหนเอ่ย มุมพายส่วนหก ระยะทางรูทสามส่วนสองก็ แถวนี้มั้งเกือบหนึ่ง นะมันค่าประมาณจุดแปดกว่า แล้วก็สุดท้ายก็คือมุม ระยะทางค่า r เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนสองแต่ว่ามุมเป็นสองพายส่วนหก ก็ได้จุดตรงนี้มาในจุดสุดท้ายคือจุดนี้ เสร็จแล้วฉะนั้นอันนี้อันนี้ห้าจุดที่เราว่าเนี่ยก็คือ นั่นคือการลงจุดในกราฟ ของพิกัดเชิงขั้ว ลองซูมเอาดูลองเปรียบเทียบดูกับพิกัดฉากก็จะเห็นว่า นั่นหลักการเดียวกันนะ หลักการในการแค่ เราใช้วิธีการอ่านแล้วก็วิธีการลงจุดคนละแบบกัน ในสุดท้ายเราก็จะได้เป็นกราฟหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เวลาตอบก็คือตอบแค่นี้แหละเพราะว่าอย่างที่บอกเราถ้าเกิดเขียนทำด้วยมือแล้วก็มีเราก็ทำได้แค่นี้แหละแล้วก็ทำได้แค่ลงบางจุด แล้วเราวาดกราฟให้มันครบไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะวาดกราฟให้มันครบก็นะก็ต้องไปเปิด แอปดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่าสมมติจะไปเปิดแอปเมื่อกี้ สมมติว่าเราจะวาดกราฟ r เท่ากับอะไรเมื่อกี้ อ่า cos theta อ่ะถ้าเกิดว่าเปิดเปิดแอปก็จะได้เป็นกราฟเต็มๆอย่างนี้ แต่ว่าจุดที่เราเลือกมาเมื่อกี้มันมีแค่ มันมีแค่หกจุดนี้ เราสร้างแค่หกจุดนี้ เพราะฉะนั้นก็ใช้กราฟช่วยตรวจคำตอบได้